โอเค เดี๋ยวกำลังจะขึ้นกรุงเทพ ฮะ ก็ยังไม่ถึงหรอก ก็เดี๋ยวจะพูดไอ้พวก นักธรรมทั้งหลายที่สอนธรรมะนี่สอนละเอียดไอ้พวกไปฟัง ไปชื่นชมไปฟังกันว่าสอนละเอียดนะผมจะบอกไอ้สิ่งปรุงแต่งเนี่ยมโนมันชอบเว้ยอาจารย์ชิดไม่เคยสอนอะไร นะฮะมีแต่ปรุงแต่งแต่พวกนั้นมันไปยึดเอาสิ่งที่อาจารย์ปรุงแต่ง นะฮะแล้วก็เชื่อว่า เป็นธรรมะแล้วไอ้พวกนี้เอาไปดัดแปลงอีก จนละเอียดบอกว่าโอ้ยสอนละเอียดไม่มีอะไรละเอียดกูบอกมันสิ่งสมมุติปรุงแต่ง อาจารย์วิทย์เนี่ยมีหน้าที่ชี้ให้เห็นอย่างเดียว นะฮะ นั่นคือความจริง ถ้าใครไปชื่นชมกับสิ่งสมมุติปรุงแต่งนั่นนะไม่ว่าอาจารย์ไหนอะนะฮะ ที่มันสอนให้เราปรุงแต่งฟัง จนมโนมันเข้าใจนะมันหลงกันหมดแล้ว มันมีสองอย่างเลยฟังจนรู้ เพราะรู้จึงพ้นทุกข์อะไรก็ตามละเอียด มโนมึงทั้งนั้นแหละนะฮะ ไอตัวละเอียดมโนมันชอบของละเอียดไง โอ้อาจารย์วิทย์มันไม่มีการสอนอะไรแค่ปรุงแต่งสมมุติขึ้นมาชี้เห็นแค่นั้นเอง ว่าหลงอะไรอยู่ท่านผู้เจริญ อุปทานอะไรอยู่ แค่นั้นแหละ อย่าคิดว่า ธรรมะเป็นภาษาแบบนั้นพวกนั้นเลยป้ายหมดเลย นะฮะ ไม่ใช่ความจริงสักอย่างหรอก ผมจะบอก หลงกันทั้งโลก หลงกันทั้งโลกหลงกันหมดเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ ของคุณบัว
หลงกันทั้งโลกหลงกันหมด แล้วบอกละเอียด จะบ้าแล้วเปล่าไม่มีอะไรละเอียด มโนเอาทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรละเอียดนะฮะผมจะบอก มีแต่หลงทั้งนั้นแหละหลงละเอียดได้ แล้วมนุษย์แม่งก็หลงกันอย่างเงี้ย หลงกันละเอียดด้วย ผมนึกบอกไงว่าโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หลงกันอย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่พวกคุณน่ะจะตื่นสักที ไปฟังมโนเอา ออิสระทำลายมโนอย่างเดียวทำลาย ไอ้ตัวที่มันละเอียดตัวมโนที่มันละเอียด ที่มันพยายามเลยป้ายพยายามรู้ทุกอย่างเข้าใจหมดเนี่ยพยายามทำลายตัวนั้นแหละตัวมโนตัวตนของเธอเลย นะฮะผมจะบอก พวกคุณน่ะหลงกันอยู่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ชื่นชมกันบ้าบอก็เท่าไหร่
1,800
นะฮะ หลงบ้าบอคอแตกกันอยู่นั่นแหละ ไม่มีอะไรละเอียดหรอกครับ สิ่งที่ปรุงแต่งอะมันปรุงได้เรื่อยแหละ มันปรุงได้หมดแหละ จะคิดจะปรุงจะแต่งอะไร แล้วไอ้คนที่ฟังมันก็ไปปรุงแต่งตาม มันก็รู้ไปหมดแหละ ก็ตัวรู้มันรู้อยู่ไง มโนมันรู้ สิ่งที่จะต้องทำลายก็คือตัวรู้น่ะ ตัวที่มันรู้มันเข้าใจน่ะ ตัวมโนน่ะเนี่ย ตัวนั้นมันไม่ใช่ความจริงนะฮะ มันหลงอยู่ ผมมาชี้เห็นอย่างเดียว เหมือนพุทธเจ้าน่ะ ท่านไม่ได้สอนอะไรนะฮะ ท่านชี้ให้เห็นอย่างเดียว ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนอานนท์ เธอเห็นอะไรหรือเปล่า ธรรมตถาคต สิ่งที่ตถาคตพูด ห้ามยึดมั่นถือมั่นนะเว้ย นี่ไง โอเคไหมครับ คลิปนี้จบแค่นี้ สาธุครับ สวัสดีครับ